ว่า
สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่รายการ
รายการ
หนูเปิดกล่องกับลูกนก
แล้วไหนลูกนก
นี่ เห็นไหมเห็นไหมลูกนก
พี่แว่นเหรอ
ทำไมรู้อ่ะ
เอาพี่แว่นมากองเงี้ย
ใช่ครับ เอาแกะ เดี๋ยวเอาเอาป้ายรายการออกมาก่อน
ขอบคุณที่ช้อปปิ้ง
ยังเดี๋ยว
เอาเหรอ
รอบนี้นะ
อืม
ที่จริงมันเป็นมาสองกล่องมาจากสองเจ้า แต่หนูให้มันให้โกดังเขารวม เขามีบริการรวมด้วย
อืม
แน่นอนว่าเสียตังค์
เสียเพิ่มไหม
แต่ว่าคือถ้าส่งรวมเนี่ย ค่าส่งมันก็จะเป็นค่าส่งของครั้งเดียว มันก็จะถูกลง มั้ง แล้วแต่กรณีนะ พอดีกรณีนี้คือของมันราคารวมกันมันก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี ก็เลยให้รวม เดี๋ยวแกะออกมาจะมาดูกัน แอนแล้วก็จะมี ขอบคุณที่ช้อปปิ้งกับหนูเดิมสองเจ้า
อืม
สำคัญ แล้วก็มีโฟมตา คือหนูซื้อมาจากสองเจ้า เอามีมีคูปองอนิเมะด้วย คูปองอะไรวะ ชิงโช จะบอกเขามันเคยส่งมาให้แล้วรอบหนึ่งรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ลืมส่ง
ลืม <laughs> แย่มาก คือวิธีการรวมกล่องของไอโกดังก็คือมันจะแกะกล่องออกมาแล้วก็เอาของใส่ลงไปในกล่องเดียวแล้วค่อยแพ็ค อ่า เริ่มจากอีอันบนก่อนอีอันบนคือเป็น หนูมาจากอนิเมะดูหนูเป็นผ้าผ้าเช็ดหน้า
ทำไมเช็ดหน้าเหรอ
ผ้าเช็ดหน้าที่เป็นลายพี่แวนซื้อมาสองอัน
ทำไมถึงมาสอง
อ๋อ ตอนแรกหนูกะว่าหนูจะเอามาถ่ายรูปกับกับมี
อืม
standee อันยังใหญ่เลย
อืม
มันคือเซตเดียวกันแหละ แต่ว่าไอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ มันยกเลิกออเดอร์ไปรอบหนึ่งแล้วต้องสั่งใหม่
อืม
หมาแต่สีมันซีดจังเลย สีมันซีดกว่าที่หนูคิดเยอะเลย เรามันลองถ่ายแต่มันไม่ work ก็ไม่เป็นไร ซื้อมาแล้ว <laughs> Easy จังวะ เราเป็นผ้าของลูกนกเหรอ
อี
ก็อีกอันหนึ่งเป็น กูดกูดลายพิกเซล
แปดบีต
น่ารักใช่ไหมโลโก้โลโก้ก็เป็นพิกเซล
น่ารัก นะ
ฉันชอบโลโก้มาก
น่ารัก
โอ้ยเหม็นทำไมเธอถึงเหม็น
อะไร หมายถึงอะไร
ไอเนี่ยไม่รู้มันเหม็นจากอะไรแต่มันเหม็น
หนูก็แบนเหม็น
แบนอาบน้ำแล้วเราเดี่ยวมาก่อนพวงกุญแจ
อืม
พี่แวน
ไหน
พี่แวนมีมีน้องมังเกอร์ด้วยเห็นน้องมังเกอร์ปะ
อืม
น่ารักปะ
อืม
น่ารักใช่ไหมล่ะเธอดูกูตลกความความพยายามแว่นแปดบิต
อืม
พี่แวนจะต้องภูมิใจ
ในหัว ในห่วงที่หูอ่ะ
เอ้ยมีนะ
อืม
มีเป็นพิกเซลสีเทาๆอยู่ตรงนี้หนึ่งติ่ง
แต่มองไม่เห็นเลยดิ
มองไม่เห็นแต่เอาเป็นว่ามีสัมผัสได้อีกอันเป็นสติกเกอร์ปัวใช่สติกเกอร์
จะไปติดที่ไหน
เอาไปดูผมมันใหญ่ดี
อืม
อะไรมีน้องเดี๋ยว
อืม
มี prop ของคนอื่นคือคนอื่นจะเป็นอาวุธอะไรต่างๆใช่ไหม
อิว
เธอเป็นอาวุธเหรอ
อิว
เธอเป็นอาวุธกับเขาด้วยเหรออืมแต่ฉันชอบโลโก้มาก
อืมน่ารัก
ความแบบ
มาลิเออ
ไอ้เรื่องไอ้ไอ้เจ้านี้หนูจะเล่าให้ฟังนะคะ
อืม
อันนี้อันนี้มาจากอนิเมะอนิเมะไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะหนูสั่งมานานแล้วไอ้เจ้านี้นะคะมันเป็นเจ้าใหม่นะคะแล้วหนูกดเข้าไปนะคะ
อืม
แล้วเขาก็เขียนว่าอ๋อคนที่อยู่ต่างประเทศสามารถใช้บริการสั่งของให้ไปส่งต่างประเทศได้ดู
อืม
หนูกดเข้าไปนะคะ
อืม
รู้ไหมขึ้นว่าอะไร
ไม่รองรับประเทศไทยเหรอ
ขึ้นว่าไม่เออเลอ
อืม
ไหนเธอบอกส่งให้ได้ไง
อืม
แล้วคือณตอนนั้นน่ะหนูก็เลยเมลไปถามเขาแต่เขาแบบโปรโมทวันที่ยี่สิบแปดเมษา
อืม อืม
แล้วหนูไปถามเขาแล้วเขาก็จะมีคนตอบเฉพาะวันทำการแล้วคืออะไรรู้ไหม
อืม อืม
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษาก็คือหยุด Golden Week ค่ะ
อืม กูเด้นวีเขา
ใช่
อืม
แล้วรู้ไหมเขาตอบฉันมาที่เท่าไหร่
เท่าไหร่
สิบสองพฤษภา
ได้เว้ย
ตอบว่าอะไรรู้ไหม
หืม
เซตนี้ไม่รองรับดู มึงจะเขียนมาทำติ่งอะไรถ้ามึงไม่รองรับเดี๋ยวตีเลยแต่ว่า
เราเรา เราซื้อมาได้ไงอ่ะ
เก่ง
ขอบคุณนะ
คือปรากฏว่าเว็บมันรองรับบัตร
อืม
ต่างชาติ
อืม
ก็เลยใช้บัตรเครดิตตัวเองนี่แหละ
อืม
ตัดแล้วก็ให้มันมาลงโกดังเหมือนเดิม
อืม
เธอไม่ให้กดพัมเว็บเธอฉันก็หาทางเองได้อยู่ดีเพราะว่าหนูเก่ง
อืม
แต่รู้เมลไปหาคนภาษาญี่ปุ่นหนูเก่งปะ
อืม
ใช่ไหมลูกนก
แบนโดนบางอยู่
ใช้คูปอง ชิงโชค คูปองหนึ่งหมื่นเยนซึ่ง คราวที่แล้วลืม อ๋อแต่มันต้องเป็น bookstore เนาะ ฉันก็ไม่มีอะไรจะซื้อ เพราะไซยุกิยังไม่มีอะไรออกมามีแต่มีแต่อย่างเงี้ย มีแต่อย่างเงี้ย
เรา เราซื้อไหม
ไม่
ไม่ซื้อ
ไม่เหลือ ใช่ไหมลูกนก ก็เดี๋ยวอันนี้แกะออกมาดู ว่าฉันซื้อมาจะแกะแล้วมัน แกะตรงไหนวะเนี่ย ภาพดูดูง่อยยังไงวะ เนี่ย พูดไม่ได้ ขอแสดง
อาจจะผูกได้แต่ภาพผมเปิดลูกเปิดลูกนมมันหนาเปล่า
ก็ ถ้าพยายามสักหน่อยหนึ่ง
ตะบัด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 
เอายับเลย
อืม
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
เอา
กูจะบ่นทำไม
เย่
ซื้อกูดมาบูลลี่เบน
มีอะไรอยากบอกคนดูไหม
มีอะไรอยากบอกคนดูรักษาสุขภาพนะคะ
อืม
โควิด ต่างๆ ตอนหนูโดน work from home แล้วเพราะว่าที่บริษัทก็คือ ติดกันหนักมาก
อืม
น้ำตาจะไหล สำหรับคนที่เคยติดไปแล้วก็ก็ระวังนะมันก็อาจจะติดอีกว่ามีเพื่อนของพี่ที่ทำงานติดไปแล้วสามรอบพี่ไปทำอะไรมาพี่ติดสามรอบอยากถาม
อืม
ใช่ไหมแบน นี่อย่างหนึ่งก็คือส่วนแบนก็คือต้องระวังเป็นไข้หวัดนก
ทำไม
เพราะเป็นลูกนก ไม่เอาคนอาจมีอะไรอยากบอกไหม
ไม่มี
คลิปหน้า ไม่รู้ เดี๋ยวน่าจะมีกูดมาอีก มีเยอะช่วงเนี้ย กูดออกเดือนกรกฎาก็คือแบบ เยอะมาก
แบนออกรายการบ่อยแน่
แบนดังแล้วแบนต้องเปิดโดเนท
ๆเปิดดิ
ที่เบอร์
ศูนย์สอง ไม่ใช่หรอก
อืมก็จะเปิดจะเปิดไหมล่ะ
ไม่
เอา
ใครอยากได้หลังไมค์มาใครอยากโดนเน็ตหลังไมค์มาเลยกันมันจะมีป่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็หนูทำเอาฮานะสปอนเซอร์ก็มีก็หลังไมค์มาได้นะแต่หนูทำเอาฮามีมีแต่พี่แว่นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้งรายการนะใช่ไหม
น่าจะเก้าสิบเก้าแล้ว
ไม่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือลูกนก
แล้วอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะอืม
คลิปแคนดี้คัทเมื่อแปดปีที่แล้ว นับ
โอ้ย
วันนี้ก็มีแค่นี้สวัสดีบ๊ายบายแบนมาบ๊ายบาย
ไม่ไม่
ชอบชุดไหม
ไม่
โอ้